ครับตัวนี้เป็นกบกัตจัง สามเหลี่ยมนะครับหลังแอ่น ขนาดสี่เซนนะครับ เบ็ดใช้เป็นของมัตตาดนะครับหนึ่งโอ ครับตัวดีด้วยตัวใหญ่ดิ ตัวนี้ขนาดสี่เซน ครับรุ่นนี้ action ค่อนข้างถี่นะครับโดด ออกแรง